สบายดีมันนี่มากับสาวลาวอีกเลยพี่น้องมันน่สาวลาวสิมาเลี้ยงงัวนะกำลังอ่นนานงัวปล่อยงัวแจ็คได้ถ้าทาไหมเนะี่ยมาเลี้ยงอยู่สวนยางพี่น้องสวนยางสาวลาวก็อยู่พูดนะฮะกำลังปล่อยงัวปะสิมาเลี้ยงงัวมันนี่นะอัน มาแต่เซโนกับมาแล้วพี่น้องก็เลยมามาบ้านเน้่อยู่เซอปอลแล้วพี่ได้พี่พน้องเด้อมันองก้านบ้านกับมาเลี้ยงงัวมาเลี้ยงงัวปล่อยเขามาอันี่บอกเคยเลี้ยงงัวไอเสีอดอกขมานเลี้ยงมาเลี้ยงอยู่ดอนเพราะว่าเลี้ยงมันก็ไม่ได้ยากนะพี่น้องเลี้ยงเขามาอยู่ในสวนยางเฮานี่เองปล่อยขามาในสวนยาง ใน,นกระทรวงยาสาวลาวอยู่ตนาะเนีะ่ะมันจะมีคำอนันต์กันไวนะ้เป็นสิเหตุเป็นปอเปนเป็นอย่างกันไวนะ้ว่ามันเป็นของเฮ้า,าที่นะ่ะของพายของมันเป็นอย่างมากกับหลายคนนะมากกับแม่กับลูกสาวาสามคน ชนยางกระปุ่นชนยางกระบลายดอกสี่หาร้อยยางใหญ่กับบ้านสี่หาร้อยยางน้อยกับสามกันนี่แหละยางน้อยกับะปุ่นอยู่ปุ่นตรงฝามขี่ซาเล้งมาคือเกาขี่ซาเลงมาคือเกามาแรงงัวขี่ซาเลงกัมาแลงงัว นี่เคนขีดยางตะข้าวมาขีดยางอันนี้ใช้ถังดูดด้วนะบปได้เงี้ยเด็กแค่ไปต้องหาะเออ งัวงัวเขาดอนแม่ไม่ไมย่าไรล่นไรงัว <laughs> ไม่ย่าเ่นไรงัวหรอกนางเอ้ยเปิดประตูนาะยนางเปิดประตูนางเอ้ยเปิดประตูเอางัวเขาไปเปิดประตูนะเอางัวเขา เปิดประตูนะนงน,นี่ข้าเจ้ากันยางข้าเจ้ามาขีดยางนี่น่ะบ่แม่ข้าเจ้าดอกดาบาวมาขีดถ่ายยางสาวลาวดาบาวมาขีดถ่ายมันยังบ่มีคนขีดช่วงนี้น้องกำลังท้องอยู่ก็เลยบ่ได้เข้ามาขีดขีดยางยางสาวลาวนี่ข้าเจ้าก็มาถ่าย หายยางเขเจะอ่อนยางเขาจะยานเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กะบ่มีอยังหลายนะคลิปนี้กะพาพี่น้องมาเลี้ยงงัวคือเก่าคือเดิมพี่น้องมาบ้านแล้วก็เลี้ยงงัวคือเก่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก่ะเอาไว้จำนี้ก่พพนองงนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวเราคนสวยเด้อสำหรับคลิปนี้ก,สก,สสก็สบายดีคลิปหน้าเจอกันใหม่